คำถามที่หนึ่งนะครับ เมื่อมีความรู้สึกทางเพศเนี่ยต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งหรือเปล่าครับ
ปัญหาอยู่ตรงนี้ว่าเวลาเกิดความรู้สึกทางเพศจะไปทำอะไรในการปลดปล่อยเมื่อเกิดความรู้สึกทางเพศ
สมมุติว่ามีเพศสัมพันธ์กันนะครับทุกวันทุกวันครับ
เพราะฉะนั้นถ้าช่วยตัวเองนี่ไม่ต้องใช้ถุงยางอนามัยจริงไหมครับ นะปลอดภัยกว่าเนาะ ประหยัดดีด้วยนะไม่เสียเวลาเรียนหนังสือนะ ถ้าเกิดจะไปมีเพศสัมพันธ์หนึ่งต้องไปหาแฟนจริงไหมต้องชวนแฟนมีกิจกรรมทางเพศกันจริงไหมครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าแฟนที่เราจะมีกิจกรรมด้วยนะเขาปลอดภัยหรือเธอปลอดภัยหรือเปล่า นะเพราะอาจจะมีโรคร้ายทางเพศสัมพันธ์มาติดต่อเรานะครับ คำตอบนะครับที่แน่นอนเป็นหลักการก็คือเวลาที่น้องๆวัยรุ่นจะมีเพศสัมพันธ์กับใครนั้นอย่าคาดหวังว่าเขาหรือเธอคนนั้นมีเพศสัมพันธ์กับน้องเป็นคนแรกจริงไหมครับ และที่แน่ๆก็คือใครที่ยอมง่ายๆให้คิดไว้ก่อนว่าน่าจะผ่านมาเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าท่าทางต่างๆเวลาที่เขามีความสัมพันธ์คนอื่นมาก่อนเนี่ยบางทีเราดูไม่ออกหรอกนะครับว่าเขาหรือเธอเคยมีมาก่อนหรือเปล่าฉะนั้นจำไว้ว่าทุกคนไม่ปลอดภัยครับ ถ้าจำอย่างนี้แล้วจะปลอดภัยถ้าเราบอกทุกคนปลอดภัยเราจะไม่ปลอดภัยจริงไหมครับ ให้คิดว่าทุกคนไม่ปลอดภัยครับการจะมีเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นนั้นจะต้องสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะครับจึงจะปลอดภัยอย่าล้อเล่นนะครับเพราะว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั้นเยอะมากเหลือเกิน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะมีก็ใช้ซะ
รักคืออะไร